ระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจัดโครงการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่โดยการฉีดวัคซีนให้ 7 กลุ่มเสี่ยงเป้าหมาย คือกลุ่มหญิงตั้งครรภ์อายุครรภ์ 4 เดือนขึ้นไป กลุ่มเด็กอายุ 6 เดือนถึง 2 ปี กลุ่มผู้มีโรคเรื้อรังประจำตัว 7 กลุ่มโรคได้แก่ โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หอบหืด หัวใจ หลอดเลือดสมอง ไตวาย ผู้ป่วยมะเร็งที่อยู่ระหว่างได้รับเคมีบำบัด และโรคเบาหวาน กลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไป กลุ่มผู้พิการทางสมองที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กลุ่มผู้ป่วยโรคทาลัสซีเมีย และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง รวมถึงผู้ติดเชื้อ HIV ที่มีอาการ และกลุ่มผู้ป่วยโรคอ้วนน้ำหนัก 100 กิโลกรัมขึ้นไป หากเข้าข่าย 7 กลุ่มเสี่ยงนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในระบบรักษาใด บัตรทอง ประกันสังคม หรือสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการ ก็ล้วนแต่สามารถไปรับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ฟรี ที่โรงพยาบาลรัฐทุกแห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่กทม และคลินิกเอกชนที่เข้าร่วมโครงการบัตรทอง ปกติการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่คือช่วงเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกปี และปีนี้ สปสช.ได้เตรียมวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไว้บริการมากถึง 6,200,000 โดส แต่เพราะปีนี้ชนกับการระบาดของโรคโควิด -19 จึงปรากฏว่ากลุ่มเป้าหมายไม่มารับวัคซีน เพราะไม่กล้าออกจากบ้าน บางก็กังวลกับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 จนลืมว่าต้องฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วย
โรคโควิดกับโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะคะเป็นโรคซึ่งมีอาการแสดงคล้ายๆกัน แล้วก็มีการศึกษาจากต่างประเทศพบว่าเราสามารถจะพบโรคทั้งสองโรคนี้เกิดขึ้นในบุคคลคนเดียวกัน ซึ่งจะมีความเสี่ยงในการที่มีความรุนแรงโรคแทรกซ้อนจากทั้งสองโรคเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพียงพอเราก็จึงคิดว่าเราสมควรจะเพิ่มโอกาสในการที่จะให้กลุ่มอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงเดิมเนี่ยได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
เสียงของรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวร กรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่กล่าวถึงความสำคัญของการให้วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ในสถานการณ์ระบาดของโรคโควิด -19 จึงขยายเวลาการรับวัคซีนให้กลุ่มเป้าหมายเดิม รับได้ยาวถึงสิ้นปี และสาเหตุการเพิ่ม 3 กลุ่มเป้าหมายพิเศษ ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีเฉพาะปีนี้ด้วย ได้แก่ กลุ่มบุคลากรด่านหน้า กลุ่มที่อยู่ในสถานที่ที่มีการรวมตัวกันมากเสี่ยงต่อการระบาด เช่น กลุ่มนักเรียนในโรงเรียน คนในชุมชนแออัด ค่ายทหาร และกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ ขึ้นกับสถานการณ์ ส่วนจะฉีดตัวไหนก่อน ระหว่างวัคซีนโควิด -19 กับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็ตามที่นายแพทย์เฉวตสรรนามวาท ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวไว้
อะไรก่อนก็ได้ครับวัคซีนตัวไหนก่อนก็ได้ไม่มีผลถึงกันครับในเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยในแง่ของการลดความรุนแรงของโรคนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรทำควรฉีดนะครับก็ แนะนำว่าได้ประโยชน์ครับ ถ้าสมมติว่าเป็น2โรคพร้อมกันเนี่ยด้วยอาการไม่มีจุดแยก ไข้หวัดใหญ่มันมักจะปวดเนื้อปวดตัวเยอะ มีนอนซมเยอะ ขณะที่โควิดมีตั้งแต่ไม่มีอาการเลย อาการน้อยๆ ไข้ไม่ค่อยมีก็ได้ มันเหมือนจะคล้ายว่าอาจจะแยกได้ แต่บางทีมันก็เหลื่อมๆกัน เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยถ้าไข้หวัดใหญ่จริงๆเนี่ยค่อนข้างจะนอนซมค่อนข้างจะเป็นเยอะอยู่ ถ้าไม่มีวัคซีนนะ
ทั้งนี้ระยะห่างของวัคซีนไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนโควิดควรเว้นให้ห่างกันอย่างน้อย 2 สัปดาห์ หรือหากยังมีข้อสงสัยก็โทรไปถามได้ที่สายด่วนสปสช.โทร 1330 นฤมล อุดมพร รายงาน